ตั้มครับ ตั้ม
ครับว่าไงครับ
ทำอะไรครับทำอะไร
จะร้องเพลงครับ อยู่ตรงนี้
เปิดหมวกเหรอ
ใช่ครับร้องคนเดียวครับ
cover เพลงอะไรวันนี้มียูสาขาสตาร์ทาวน์มาร้องเพลงเลยเหรอวันนี้
ไม่ใช่มียูครับผมเป็นไอ้ตั้มมันเนี่ยแหละครับ
อ้าว ผมตาม cover เห็นตาม cover คุณเสียงเหมือนมียูเลยนะ
ไม่ใช่นะครับ คุณมั่วแล้วเนี่ยคุณจุกไม่ใช่
เหมือนครับเหมือนไหนลองร้องให้ผมจริงหนึ่งนี่กันนะผมจะได้ฟังอ่ะ
ผมร้องผม
ผมไม่ได้ฟังคุณตั้ม cover นานละ
เพลงอะไรดีครับ
อันนี้ไหมเพลงที่กำลังมาแรงเนี่ยไอ้นั่นอ่ะไอ้ฟาเดย์อ่ะ
พาเดียคือเพลงอะไรอ่ะไม่เคยฟังเลยครับ
ของ Too Easy อ่ะ
ผมรู้จักแต่ทูพักอะผมแรปเปอร์ดิ
โอ้โห ว่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวกลัวตั้มแรปไม่ทันนะกลัวตั้มหอบกลัวตั้มเหนื่อยครับ
อะไรครับกูไม่หอบครับจุก
เอาเพลงแบบชิวๆอ่ะ เอาเพลงแบบชิวๆดีกว่าเพลงแบบชิวๆครับ
ชิวๆอ่ะริมหาดทรายนะ
ครับ ได้ครับได้มีดนตรีไหม
มี
สวยครับ
ไอ้ได้ยินเสียงอะไรอ่ะเมื่อกี้ได้ยินนะ
เสียงอะไรกูอยู่คนเดียวมึงบ้าปะเนี่ย
ได้ใช่อยากร้องเพลง
ได้ครับ เปิด auto-tune ไหมนี่มี auto-tune ไหม ตั้มเปิด auto-tune ไหม หรือไม่เปิด
auto-tune เหรอแป๊บนึงกำลังเปิดแป๊บนึง
ไม่หมายถึงว่าตั้มใช้ auto-tune ไหมเวลาร้องออกคอนเสิร์ตแบบว่างานคอนเสิร์ตงานหลวงอะไรเงี้ย
เนาะว่าเฮาสิมา
ตั้ มกูกระทืบมึงนะ
กัน
ไอ้ตั้ม
กาจักลา
ไอ้สัตว์
ว่ามีผู้มา
ได้ไอ้ตั้มไอ้เหี้ยแหละกูมึงเจอกูเนี่ยไอ้เด็กเหี้ย
อะไรก็มึงให้กูร้องเพลงกูก็ร้องนะ
มึงจะปัญญาอ่อนอะไรสัตว์มันริมหาดทรายก็เหี้ยแล้วริมหาดทรายก็เหี้ยแล้ว
กูเป็นเพลงแนวอีสานอะเพื่อนไม่ได้หรอ
ไม่เอาดีๆเอาเสียงมึงดิ
อะไรเสียงกูไม่ร้อง
กูสาตั้งใจฟังมึงนะ
กูไม่มีไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยล้อหลอกเหรอตั้มได้เดี๋ยวกูโหลด soundpad โหลดบ้างนะ เอาเพลงดีๆตั้ม ไอ้ ได้ มึงไล่เป็น playlist เลยใช่ไหม ไอ้ตั้มเอาดีๆกูไม่ฟังนะ
กูไม่มี
ไม่ฟังแล้วไอ้เหี้ยตั้มมันปัญญาอ่อน เอาดีๆ
อะไรกูไม่มีก็กูร้องไม่เป็น
เราไม่ไปที่อะไรมึงก็ cover อยู่ไม่ใช่หรอ
西西梦心谁心上心上心谁
โอ้โห เพลงเจ้าพ่อจีนเลยเหรอ
心心上上心心上心上心手哎 E R E E R E O
วันนี้มึงไม่ไปหาเด็ก มึงเหรอเนี่ย
E R E E R E O เด็กอะไรครับผมไม่มีเด็กครับคุณครู
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
กูว่ากูเห็นมึงแบบขับเวสป้าผ่านๆอ่ะแถวเนี้ยกูเวลากูยืนอยู่เนี้ยกูเห็นมึงขับเวสป้า
ใช่เหรอ เป็นป้าอะไรผิดคนแล้วพี่
เวสป้า
ไม่ใช่แล้วครับไม่มีครับพี่เป็นป้าอะไรวะกูไม่เคยขับเลยนะครับเวสป้า
เวสป้าแต่งเต็มอ่ะ ไม่เคยก็เฮียแล้วกูเห็นมึงวันนั้นขับอยู่
ก็เคยขับแต่ว่ามึงผิดคนละไม่ใช่กูละ
อ้าวแล้วมึงไม่เคยขับจะผิดคนได้ไงก็มึงเคยขับ
แล้วขับกับใครแล้วเป็นเด็กเป็นอ้าวอ้าว
ป้าพี่ติไม่ครับ
กูจะไปรู้ไหมล่ะ
อ้าวอ้าว
กูจะไปรู้ชื่อเด็กมึงไหมล่ะ
ชน แล้วรู้ได้ไงเป็นเด็ก
หน่วยได้หน่วยได้
เอาก็เป็นผู้หญิงอ่ะ
เป็นผู้หญิงอาจจะเป็นนี่ก็ได้ญาติโหติโกงโหติกาได้ใครจะไปรู้ถูกปะล่ะ
ก็ไปรู้เหรอเอออาจจะเป็นเด็กก็ได้
โอ้มันไม่เกี่ยวหรอกครับพูดง่ายไม่ใช่หรอก
แล้วมึงใส่สูตรมาหาเรื่องใครนี่
มา
มึงจะหาเรื่องเขาอีกแล้วเหรอ
ผมจะกูก็ใส่อยู่แล้ว
เออลืมว่ะ
ไม่ได้จะไปหาเรื่องใครใส่สูตรก็ไม่ได้จำเป็นว่า
ได้มาแปดพอ
แล้วมึงจะไปเล่นใครต่อมึงโดนไปสองแก๊งไม่ใช่เหรอ
ต้องหาเรื่องใครหรือเปล่า
ได้มาแปดพอเว้ย
โดนไปสองแก๊งแต่ว่าแก๊งที่สามกูก็ยังไม่โดนไง
เออได้กาแฟกูก็
มึงเอาต่อไปมึงจะว่าจะเล่นใครใครสามแก๊งแก๊งที่สาม
เนี่ยแก๊งเนี้ยแก๊งนี้
สเต็ปโหดเลยดิเหรอ
จะตีแก๊งหญิงล้วนแทนแล้ว
เอาดิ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 
ก็เล่นกับผู้ชายไม่ชนะก็เล่นกับผู้หญิงแม่งเลย
เอาดิ เอาเหรอครับอันนี้หัวหน้าแก๊งสเต็ปโหดเลดี้หรือเปล่าครับ เอ้ยไม่ใช่ก็หยุด
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
อันนี้สเต็ปโหดธรรมดา
เอาชิบหายแล้วอันนี้สเต็ปโหดธรรมดาเหรอครับ
สเต็ปโหดสาขาหลัก
lady ค่ะ lady
ไอ้แม่เลดี้
พี่ตีผู้หญิงเลยเหรอคะ
อ้าวแต่ว่า
เล่นกันไหมครับ
แต่สเต็ปโหดเลดี้เขาตบไดมอนด์เฮดเลดี้ไปไม่ใช่เหรอ
แฟรี่
เออ ก็เล่นกับผู้หญิงเสร็จแล้วเล่นกับผู้ชายไหมครับ
ก็แพ้ทั้งหญิงแพ้ทั้งชายไงมึงจะพูดเพื่ออะไรถูก
เออให้จบไปเลย
แต่แก๊งมึงก็เหมือนกันนะล่าสุดก็แพ้มานี่
เอ้าแพ้แล้วไงครับ ก็แพ้ก็
เอา
พี่อย่าทะเลาะกันต่อหน้าหนูค่ะมันไม่ดีนะ
ซ้อมมาเพื่อแพ้ครับซ้อมมาเพื่อแพ้ไม่ได้ซ้อมมาเพื่อชนะ ชิวๆครับ
กูก็แพ้กูก็ซ้อมมาเพื่อแพ้
แต่ไม่ไข่นะ
อ้าว
แพ้
พรุ่งนี้ผมก็
แต่ไม่ไข่นะ
ไปต่อยากดิคุณจูคุณเล่นผมทางตันเลยนี่หว่า
<laughs> เอ้า ก็ผมแพ้
<laughs> คุณเล่นผมทางตันเลยนี่หว่า
ก็ผมแพ้แต่ผมไม่ไข่ผมยังมีตะกอน ไม่ไข่อ่ะเอาตรงๆอ่ะ
อย่างนี้เลดี้เล่นกับผมไหม
ใช่เหรอพี่ไม่มีไข่กันเลยเหรอ
สเต็ปโหดเลดี้เล่นไฟตรงกับตั้มไหมครับ
พี่มีครับ
ชิวๆครับเล่นอยู่ก็อย่า
ไม่จุกติดตามจริงกูมาหาสตอรี่รัก
เอาเลยครับนั้นตั้มก็เอาเลยครับแต่ว่าตั้มระวังหัวเขาอยู่สาขาหลักแล้วมาเล่นตั้มนะ
อันนี้
ไม่มีหนูไม่มีผัวไม่มีค่ะไม่มี
มีสาขาหลักไหมครับ
อุ้ยโสดเหรอครับ
โอเค เอาไปเองแล้วเหรอ
โสดค่ะโสด
โสดไหมครับไม่ก็ถามให้ไงถามให้ตั้มไงเผื่อตั้มชอบ
โสดค่ะ
เล่นแหม
ตั้มเขาชอบแบบว่าคน เล่นไอเนี่ยมีดไม้โหดครับคนเล่นมีดไม้โหดไหมครับ
อ่ะหนู
ไม่หมัดผมอยากได้แบบ boxing อ่ะ
เล่นได้ทั้งคู่ค่ะ
อะไรนะครับ
ต่อยเป็นไหมครับ
หนูไม่ต่อยคนน่ะหนูไม่ทำร้ายคนอื่น
โอ้โหอยู่
อ้าวแต่แล้วมีดไม้นี่คือยังไงครับ ซ้อมเฉยๆเหรอครับหรือไง
ถ้าคือยังไงอะคะ หนูเล่นได้ทั้งคู่เลย
โอ
โอเค
แต่
้
ครับโอเค
มีแค่มีดอะ
ได้ครับได้
แล้วเล่นกับตั้มไหมครับซ้อมกับตั้มไหมเทรนนิ่งถ้าเล่นมีดไม้ให้ตั้มสอน
อ่ะ
ตั้มเขาว่าขึ้นชื่ออันดับหนึ่งของไอ้นี่นะครับ ไม้หนึ่งไดมอนด์เฮด
ใช่เหรอจุก
ไปเอามาจากไหนเนี่ย
ไม้หนึ่งคือไม่โหดครับหมายถึงว่าไม้หนึ่งที่ตายครับที่ตายคนแรกครับตายคนแรกของไดมอนด์เฮดครับแล้วให้เพื่อนชุบอ่ะ
โอเค กูไม่เคยหักหน้ามึงขนาดนี้นะ
เอาไม่ได้หักแต่ว่าพูดว่าตั้มอ่อนโยน
อ๋อ
เพราะว่าตั้มไม่ได้โหดขนาดนั้นใช่ครับตั้มอ่อนโยนครับ
ไปเบอ่อนโยน โอเค
ไม่ได้อยากทำร้ายใคร ชอบผู้ชายอ่อนโยนไหมครับ
อะไรนะคะ
ชอบผู้ชายอ่อนโยนไหมครับแบบ cover เพลงร้องเพลง
ชอบค่ะชอบ
ให้สาวฟังอะไรเงี้ยครับ
นั่นไง
อันนี้แน่ใจนะร้องเพลงอะพี่
ตั้มครับตั้มมาลองครับผมไม่ได้ลอง
อ๋อ
ผมกับเนี่ยแหละผมกับจุกเนี่ยแหละครับเอ็กกันครับร้อง
ร้องใช่ไหม
จะ
เป็นเพลงแนวแบบ
พี่ร้องให้หนูฟังสักเพลงได้ไหม
ไทยบ้าน
ล่าสุดตั้มน่าจะร้องเพลงอะไรนะเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะแป๊บนึง
จุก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 อ่ะกูเปิดของมึงตอนนี้เลยนะเอา
เอ้า
กู
ไม่มึง cover ไหมใครฟัง cover มาฟังคนเดียวหรือไง
<laughs> ไม่เอาก็กูฟังคนเดียว
แต่ตั้มร้องเพลงเพราะจริงนะอันนี้ผมพูดจริงนะเขา
เก่าแล้ว โชว์โชว์โชว์
เอาแล้วพี่โชว์สักเพลงได้ไหมคะ
ฉายา ไอ้ตั้มมันฉายานี่นะครับมียูสาขาสตาร์ทาวน์ครับ
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยจุกไป
ใช่หรอหนู
ลอง
เวอื่นจุก
ก็มีอยู่นะร้องให้หนูฟังได้ไหม
ดูครับลองดู เวลาตั้มขึ้นภาวนาทีก็สาวก็กรี๊ดกันทุกคนอะ
โอ้โห
หมายถึงเพราะเหรอ
ภาวนาให้หยุดร้อง
เอาเพราะไม่เพราะไม่หักหน้าผมไม่หักหน้าแล้วเพราะจริง
อ๋อ
โอ้ทำไมพอทีเนี้ยไม่หัก
หักทำไมเอาสาวสองนะสาวสองคน
นะ
สาวสองแม่สาวอยู่นี้สองคน
อ๋อ
แต่คะหนู
ลองเลย เคยฟังพี่ตั้ม cover เพลงไหมคุณอะ
ไม่เคยค่ะไม่เคย
โอ้โหพลาดจัดเลยนะ หูไม่เคลือบทองแล้วถ้าไม่ได้ฟังตั้ม cover เพลง
จุกกูบอกให้มึงหยุดพูดแบบนี้
อย่างนี้พี่ชายต้องโชว์นะ
ตั้มโชว์เขาได้ไหม
ไม่พี่หนูบอกให้หนู
เพื่อหลานย่า
ท่อน
ฟัง
นำลง
ฮุกให้เขาฟังหน่อยเผื่อเขาไปตาม
ผม
ไม่เอา
ร้องไม่เป็นครับตอนเนี้ย
มึง cover Introvert เหรอเนี่ย cover เพลง Introvert เหรอ
ไม่ก็คือตอนเนี้ยมันไม่ได้เส้นเสียงอักเสบอยู่
ไม่ใช่มึงไม่ต้องร้องก็ของมึงอัด overlay มึงไง
overlay อะไรไม่มีไม่ได้ไม่มี sound pad เว้ย
เสือกอัดของกูเสือกไม่อัดของตัวเองเหรอ
กูเปิดผ่านเนี่ยโทรศัพท์แล้วกูก็
ก็เปิดดิ
ไม่เอา ขายที่หน้า
พี่จะไม่ร้องให้หนูฟังจริงๆเหรอ
นี่ไอ้ตั้มร้องเพลงนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังอ่ะ นี่ไอ้ตั้มมาร้องเพลงนี้
จุกมีเรื่องคุยโคตรเยอะเลยนะปกติอ่ะคือไปคุยทางอื่นก็ได้
นี่ นี่ครับไอ้ตั้มมาร้องเพลงนี้ครับมัน cover เพลงนี้
เอ้ย
เนี่ยครับเสียงไอ้ตั้ม
<laughs> ใช่ครับ
เสียงไอ้ตั้มครับไอ้ตั้มมันชอบร้องเพลงแบบฮิวใจครับ
ของพี่
ใช่
ชอบฮิวใจให้คนอื่นครับ
แบบเอื้อนๆนะครับแบบลูกคอแบบเยอะๆครับลูกคอหลายชั้นนะครับ
นี่ครับอันนี้ตั้มครับไอ้ตั้มร้อง
แล้วพี่ชายร้องหน่อยได้ไหมพี่ชาย
อ๋อผมร้องไม่เป็นผมชอบฟังคนอื่น
เอาพี่ร้องให้หนูฟังไม่ได้จริงๆเหรอคะ
แต่ตั้มมันร้องเป็นจริงอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงไอ้ตั้มมาร้องเป็น
โยนกันไปโยนกันมากูบอกให้ไปเรื่องอื่นไอ้จุก
เอาเรื่องอะไรไม่เขาอยากไปฟังเขาชอบผู้ชายร้องเพลงเอ้าแล้วมึงไม่ชอบผู้ชายร้องเพลงเหรอ
ก็รู้ว่าชอบอะแต่ว่ามึงร้องได้ไหมล่ะกูร้องไม่ได้ไงครับเออกูก็ร้องไม่เป็นเหมือนกัน
กูร้องไม่เป็นกูร้องไม่เป็น ไม่เป็นที่อะไรมึงแล้วมึงจะลงเพลงแน่อะนี่
ก็ตอนนี้มันร้องไม่ได้ โอเค
นี่ครับ
อุ้ยใช่เหรอพี่ร้องเหรอ
สไปเดอร์แมน feat มายาลาบ cover ตั้มโซเยครับ
เพราะจังอ่ะ เพราะแล้วเนี่ย
ครับ
ว่าอะไรถึงร้อง
ฮะ
เฮ้ยมันเพราะนะ
เอ้ยเพราะจริงค่ะเพราะจริงเพราะจริง
มันเพราะนะโอ้โห
แล้วแต่นะจุก
เอาแบตหมดเลยอ่ะ
ไม่ตอนเมื่อกี้กูเปิดแค่มึงกับกูนะ
ไม่ใช่เอาแล้วมึงกับแล้วมึงร้องปะล่ะ
ทำไมหนูฟังไม่ได้คะ
เค
มันปล่อยสู่สาธารณะมึงเสือกอายมึงบ้าปะเนี่ย
ไม่แล้วหนูอยากฟังแบบร้องสดๆได้ไหม
อุ้ยหูเคลือบทองเอานะครับหูจะเคลือบทองเอานะ
ใช่ไหม ไม่เป็นไรหนูฟังได้
ไอ้ตั้มมันไม่เคยออกงานมันมีไอ้ตั้มมันเคย cover เพลงครับแล้วมันเคยมีคนมาจ้างมันไปเนี่ยอูบามันไม่ไปบอกว่าให้มียูเกิดดีกว่า
อุบา
อูบายูบาดังที่สุดอะอูบาดังที่สุดอะตั้มบอกอะ
ไม่ต้องกิน
เขาขับไม่ได้หรอกพี่ตั้งไอ้นี่ไว้
เอาตั้มเอาท่อนฮุกให้เขาหน่อย ให้เขาได้หูเคลือบทองหน่อย
จุก เหมือนมือจุกเหมือนจุกไม่ฟังตั้มเลยนี่หว่า
<laughs>
อ้าวแล้วหนูฟังไม่ได้เหรอคะ
เออ เขาจะตามผลงานนะเว้ย มึงไม่ชอบเหรอเวลามึง cover เพลงแล้วมีคนให้กำลังใจมึงอะ
คือใช่ไหมเราแบบ คนคอยให้กำลังใจคอย support คอยรักพี่ขนาดเนี้ย
จริงครับเนี่ยโอ้โหเนี่ยเขาตามแก๊งมาฟัง3 คนแล้วเนี่ย แล้วเขาฟังหน่อยท่อนฮุกท่อนเดียวพอ
จุก ผมร้องไม่ได้เนี่ยจากใจเลยครับ
พี่เขินอะไรหรือเปล่าคะ
ใช่ครับคนมันอยู่เยอะครับ
ไม่เป็นไรค่ะคนกันเอง
แปลไม่แล้วแปลว่าถ้าอยู่กับน้องหนูสองคนจะร้องใช่ไหมครับ
เออ เออนี่ก็จริงนะอยู่2 คนไหม
นั่นไง เป็นเรื่องเลย
อ้าว ทีนี้มาเอามึงจะเขินอะไรวะมึงเป็นสาย
เออพี่เขาเขินอะไรอะ
cover เพลงนะเว้ย
น้องหนูเขาแบบอยากฟังเพลงฮิวใจอ่ะแล้วพี่เขาก็บอกว่าพี่แบบร้องฮิวใจเก่งด้วย
เออเออ เออ
ก็แค่อยากมีคนปลอบประโลมหัวใจอะ
อันนี้ทรงไอ้ตั้มแน่น่าจะกลัวแบบกลัวคนกลัวเนี่ยครับกลัวแบบคนที่แบบอยู่ด้วยหรือเปล่าไม่รู้ครับไอ้ตั้มอ่ะ มันเหมือนมันเกรงใจครับทุกทีมันเสือไว้ลายนะครับทุกทีอ่ะเอ้ยมัน
โหแบบ
เสือไว้ลายคือแบบไหน
ไม่ใช่ทุกทีมันเป็นเสือนะครับมันถ้ามันเจอสาวแบบมาให้ร้องเพลงมันแยกเขี้ยวแยกเล็บร้องให้ฟังเลย
โลกไหนนะ โรงงานน้ำมันใช่ไหม
เขาไปเล่นในดรอปเลยเหรอ
ไปด้วย
อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยโอ้โหโอกาสร้องเพลงจีบสาวไม่ชอบ
จุกไอ้ดอกพื้นเปล่า
ที่ไหนครับที่ไหน
เนี่ยเดี๋ยวอยู่ไอ้โรงพยาบาลบ้าขัดหนึ่ง
ปะคาเซียเล่น
ไปเลยไอ้ตั้มไปไป ไปตั้ม
ไปเลยพวกไปเลยพวก
เฮ้ยมึงไปไหนเฮ้ย มึงนัดสาวแล้วเหรอ
ไม่ได้นัดกูทำนั่นทำนี่อยู่
โอ้โหกูเจอคนธุระเยอะว่ะไอ้เหี้ย